ชิมไปทั่วโลก อะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลก สนับสนุนโดยน้ำปลาร้านัวสี่ภาค ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่านที่ชื่นชอบการชิมและการกินสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีความอร่อยให้คุณได้ชมกันอีกครั้ง และวันนี้ค่ะเราเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่เพชรบูรณ์จะมีอะไรให้เราชิมไปทั่วโลกกันบ้างนั้น ตามนักร้องมาความสามารถอย่างคุณเจเด็ดเขียวไปกันเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
เริ่มความอร่อยกันที่เมนูพื้นถิ่นนะคะที่นับวันเนี่ยจะหากินยากขึ้นไปทุกที กับร้านครัวคุณพิกุล ร้านครัวคุณพิกุลนี้จะมีเมนูอะไรมาให้พี่เขียวประทับใจบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิกุลนะคะ
ค่ะ
เมนูวันนี้ของเรามีอะไรบ้างคะ
ทุกคนมาต้องสั่งก็คือ ลาบปลาร้าค่ะ ลาบปลาร้า
ลาบปลาร้า
ใช่ค่ะ
เอ้าลาบปลาร้าเฮาบ่เคยเห็นเลยนี่ค่ะโอ้สำเนียงไปบ้านก่อนนะคะ
หนึ่งเดียวในเพชรบูรณ์และหนึ่งเดียวอาจจะไม่มีที่อื่น
ที่อื่นไม่มี
ค่ะเป็นสูตรของเราเอง
ไม่น่าจะมี ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่ลาบปลาร้า คุณผู้ชมคะ
เครื่องเคียงก็จะมีกระเทียมเจียว
ไม่เหม็นปลาร้าเลยค่ะ ใช่ค่ะ
มีหอมเจียว
หอมเจียวกระเทียมเจียว
ใบมะกรูดเจียว
ใบมะกรูดเจียว
ค่ะ
อีกเมนูต่อไปนะคะ
เมนูที่สอง ลองก็คือแกงส้มเมืองปลาคัง
แกงส้มเมืองปลาคัง
ค่ะก็ไม่มีที่ไหนในเพชรบูรณ์จะมีร้านเราร้านเดียว
เป็น ร้านเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
มันฉ่ำมากเพราะว่าน้ำแกงส้มเข้าไปอยู่ในเนื้อ
นะ ใช่ ใช่
ของผัก
ใช่ค่ะเมนูนี้ก็ต้องลอง
อีกเมนูหนึ่งนะคะ
ปีกไก่มะแขวน มะแขวนก็คือสมุนไพรทางเหนือ
สมุนไพรทางเหนือรสชาติจะเป็นยังไงคะมีความหอมหรือว่ายังไงคะ
หอมค่ะหอมค่ะ
หอม รส
กลิ่นมะแขวนกลิ่นมะแขวน
รส
มันจะหอม
จะหอมค่ะ
ค่ะเป็นสมุนไพรทางเหนือ
ใช่แล้วหอมนุ่มแล้ว20 นาทีเข้าเนื้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหมักค่ะ
ไม่มากแต่ว่ารอบนอกนี่แบบเหมือนกับ
ค่ะ
มันคลุกมันหอมอยู่
ใช่ค่ะใช่ใช่
รอบนอก แล้วเนื้อนุ่มข้างในนุ่มมาก
ใช่ค่ะ แกงหน่อไม้ดองเนื้อปลากายเนื้อปลากาย
เนื้อปลากายจะต้องเด้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะจะเหนียวนึบ
เหนียวนึบเลยเหรอคะนี่ยังไม่ได้เข้าปากนะคะมันเหนียวนึบในปากค่ะ
ค่ะ
เด้งจริงคุณผู้ชมเด้งมากอ่ะ
รสจะนุ่มๆ
ใช่ค่ะนุ่มนวลมาก เมนูต่อไปค่ะพี่
ยำปลาทับทิมกรอบค่ะ
ยำปลาทับทิมกรอบนะคะขออนุญาต
มันจะออกเป็นสามรสหวานเผ็ดเปรี้ยว
ใช่ค่ะอร่อย นี่ก็อร่อยค่ะ หนูถามนิดนึงค่ะ ปลานี่ชุบแป้งนี่บางๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันมีความหอม
มันหอมขิงหอมเม็ดมะม่วง หอมมะนาวหอมปลา
หอมปลาจะนุ่มแล้วหอมแล้วก็เครื่องเคียง
ค่ะใช่ค่ะ
เข้ากันสามรสในปากเลย
มันจะออกสามรส
ใช่ค่ะเมนูต่อไปค่ะพี่
ผัดฉ่าเนื้อปลาคัง
อาหารไม่อ้วนสักอย่างเลยค่ะ
แต่รสจัดจ้านนะคะ
รสจัดจ้านใช่ไหมคะ ปลาสดหอมแล้วก็ถ้าเกิดอยากทานเผ็ดกว่านี้เขาก็จะใส่เผ็ดกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อยู่ที่ปรุงใช่ไหมคะแต่เนี้ยพอดีค่ะพอดีสำหรับหนูพอดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พอดี
ตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วอยากจะมาร้านอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆกันเนี่ยอยากมาร้านนี้ต้องมายังไงคะพี่
ปักหมุดมาเลยค่ะ
ปักหมุดมาเลย
ค่ะ
location จะขึ้นทันทีครัวคุณพิกุล
ค่ะครัวคุณพิกุลค่ะ
ปักหมุดมาเลยค่ะรีบมานะคะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรด้วยค่ะเบอร์โทรบอกเลยค่ะพี่
ค่ะ 081
081ค่ะ
533 8853
แต่ละเมนูก็ดูน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ใครอยากกินเมนูพื้นบ้านอร่อยอร่อยก็เชิญตามกันมาได้ที่ครัวคุณพิกุลจังหวัดเพชรบูรณ์ และช่วงหน้าค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งร้านอร่อยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แต่ว่าจะเป็นร้านไหนอดใจรอสักครู่ค่ะ
เมนูนี้ค่ะลาบปลาตะเพียน เมี่ยงปลาทอดค่ะ
เมี่ยงปลาทอดใช้ปลาทับทิม
เมี่ยงปลาชาที่ร้านจะใช้ปลาทับทิมค่ะ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี น้ำปลาร้านัวสี่ภาค
กลับมาแล้วกับชิมไปทั่วโลกอย่างที่สัญญาไว้ค่ะคุณผู้ชมคะพี่เจเน็ตเขียวจะมีอะไรมานำเสนอความอร่อยกับคุณผู้ชมบ้างนั้นตามไปชมกันเลย
ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่สัญญากันไว้นะคะว่าเจเน็ตเขียวจะพาไปทานอาหารอร่อยอร่อยร้านในจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้อยู่ที่นี่แล้วค่ะชื่อร้านแคงชามค่ะแล้วก็นี่ค่ะเจ้าของร้านนะคะพี่เยาใช่ไหมคะ
พี่ยาวค่ะ
พี่เยานะคะใครไปใครมานี่มาหาพี่เยาได้เลยค่ะ อาหารเมนูพิเศษของร้านแคงชามคือ
ถ้าลูกค้ามาถึงนะคะจะต้องสั่งเมนูนี้ค่ะลาบปลาตะเพียน ค่ะ
ลาบปลาตะเพียน
ลาบปลาตะเพียนจะเป็นเมนูที่ ลูกค้าชื่นชอบ
ชื่นชอบมาก
ไม่มีก้างนะคะ
ไม่มีก้าง
คือเราเอามาสับให้ละเอียดเราไปทอดให้กรอบ แล้วมาคลุกกับน้ำราดของเรา
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยอร่อยไม่มีก้างด้วยค่ะ
ค่ะ
รสชาติ รสเนี่ยรสอีกแล้วค่ะอร่อย ที่นี่ มีแต่ของอร่อยอร่อย แล้วอีกเมนูล่ะคะพี่เรา
เมนูถัดมาก็จะเป็น เมี่ยงปลาทอดค่ะ
เมี่ยงปลาทอดใช้ปลาทับทิม
เมี่ยงปลาชาที่ร้านจะใช้ปลาทับทิมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเวลาเพื่อนๆมาหรือนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสั่งเมนูนี้นั่งคุยกันไปทานกันไป
ทานไปเรื่อยๆแกล้มแกล้มอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ห่อเลยนะคะ
ห่อเลยค่ะคำจะโตนิดนึง
คำจะโตนิดนึง คุณผู้ชมจะมีความนุ่มขนมจีน เนื้อปลากรอบๆรวม อันนี้ใบชะพลูนะฮะจะหอมมะนาวพริก
ใบชะพลูใช่ค่ะ
เครื่องเคียงเขา เมี่ยงที่อร่อยมากเลย แต่ต้องทานสองอย่างรวมกันนะ
ใช่ค่ะต้องทานสองอย่างรวมกันจะได้รสชาติพอดีค่ะ
มื้อนี้จะเนื้อปลาเนี่ยสดหอม เมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปนะคะจะเป็น
พี่เยา
เมนูนี้ค่ะเมนูนี้เป็นยำใบบัวบก
ยำใบบัวบก
ยำใบบัวบกใช่ค่ะ ใบบัวบกนี่ส่วนใหญ่
แก้ร้อนใน
ใช่ค่ะ ลูกค้าเขาจะทานเป็นน้ำใบบัวบกปั่นแล้วก็เป็นผักแก้มใช่ไหมคะแต่ที่ร้านจะเอามายำใช่ค่ะ
มายำ ต้องซอยแล้วก็ลวกใช่ไหมคะหรือว่ายำสดๆเลย
ยำ ไม่ลวกค่ะยำสดค่ะ
อืม รสชาติ นี่ก็อร่อยค่ะ เหมือนยำถั่วพูแต่ใช้ใบบัวบก
คล้ายๆใช่ค่ะคล้ายๆกันแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราเพิ่มมะพร้าวคั่วมามันจะหอม
ใช่หอมมะพร้าวคั่ว
ค่ะมันจะทำให้หอมใช่ค่ะ เมนูถัดไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ จะเป็นแกงป่าปลาคังค่ะ
ใช้ปลาคัง
แกงป่าปลาคัง
อืม
ได้ไหมคะ
ขออนุญาต ช้อนเพื่อน
ค่ะ
ใส่ผักคือข้าวโพดอ่อน
อ่า และ ข้าวโพดอ่อนยอดมะพร้าวค่ะมะเขือเปราะ
อืม
ค่ะกับพวกเครื่องเทศที่เผ็ดร้อน ค่ะ
เหมือนแกงใต้เลยนะคะ
คล้ายๆค่ะเราจะใช้พริกแกงใต้ในการแกงเผ็ด
สูตร อ๋อ
ที่นี่ค่ะแกงป่าแกงเผ็ดผัดเผ็ดเงี้ยค่ะที่ร้านจะใช้เป็นพริกแกงใต้ทั้งหมด นี่ค่ะ
เหมือนแกงใต้ค่ะก็จี๊ดจี๊ดเลยใช่ใช่
เหมือนแกงใต้ ใช่ค่ะ
ร้อนแล้ว
ร้อนแล้วเมนูตบท้ายวันนี้ก็จะเป็นสลัดเมลอนกุ้งทอดค่ะ
อืม
เมนูนี้จะทานมันอารมณ์คล้ายๆเราทานผลไม้ทานสลัดเรากินอาหารเผ็ดอาหารคาวไปละ
อืม ค่ะ
อยากจะทานเมนูล้างปากที่ไม่อยากกินของหวานอย่างเงี้ยค่ะ
เอา
กับน้ำสลัด
น้ำสลัดนะคะสัก ชิ้นนะคะ สูตรของเราเองหรือเปล่าคะหรือว่า
น้ำสลัดใช่ไหมคะ
น้ำสลัดทำเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็ใส่ ลูกเกด
จะมีลูกเกดด้วยค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดรอบๆ
กุ้งทอดใช่ค่ะ
ดูความน่ากินของแต่ละเมนูที่ทางร้านนำมาเสนอกันนั้นโอ้โหเรียกน้ำลายกันใช่ย่อยบอกเลยว่าอิจฉาพี่เจเน็ตเขียวมากมากนะคะคุณผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือความอร่อยที่ชิมไปทั่วโลกนำมาฝากกันในวันนี้ครั้งหน้าเราจะชิมไปทั่วโลกที่ไหนกันอย่าลืมติดตามชมชิมไปทั่วโลกเพราะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่เราจะชิมไปทั่วโลกพร้อมกันวันนี้สวัสดีค่ะ
ชิมไปทั่วโลก